สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ FC ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ อยู่กับน้องเบนค่ะที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ Channel นะคะ ที่นี่อุบลราชธานีนะคะ วันนี้มาพบกับความหล่อความดุความดันความเข้มแบบเต็มร้อยเลยนะคะ ไม่ได้มากับรถอีโคคาร์แล้วนะคะ น้องเบนมีรถโตโยต้ากระบะเรียกได้ว่าเป็นรถใช้งานอเนกประสงค์ ดีไซน์นี้สวยล้ำสมัย ออปชั่นครบครัน มาฝากคุณผู้ชมอีกหนึ่งคันที่เรียกได้ว่าสภาพนั้นไม่ได้ต่างจากป้ายแดงเลยนะคะ เพราะไมล์นั้นวิ่งมาน้อยมากๆเลย อยากจะบอกว่าสวยจริงๆ ไม่บอกก็รู้นะคะว่าเป็นรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไร เพราะจอดสวยๆ เด่นสง่าอยู่ด้านหลังคันนี้เลยนะคะ พบกับ TOYOTA REVO นะคะ Smart Cab PRERUNNER 2.4 ENTRY เป็นรถปี 2021 ค่ะทุกคน ผ่านการใช้งานมาแล้ว 2 ปีนะคะ แต่เหมือนว่าเจ้าของเดิมนั้นไม่ได้ใช้งานค่ะ ซื้อรถไปจอดซะส่วนมากนะคะ TOYOTA REVO เนี่ยก็ถือว่าเป็นรถที่กระบะยอดนิยมนะคะทุกคน สามารถตอบโจทย์การใช้งานที่อเนกประสงค์แล้วก็สะดวกสบาย เช่นเดียวกับนั่งรถยนต์เลยนะคะ ดีไซน์นั้นไม่ต้องพูดถึงสวยหรูค่ะ วิสัยทัศน์ในการขับขี่นั้นก็ดีเยี่ยม ระบบช่วงล่างหรือว่าความปลอดภัยนั้นได้มาตรฐานสากลอยู่แล้วนะ <coughs> มาเดี๋ยวน้องเบนจะพาไปดูว่าออปชั่นของคันนี้นี่มีอะไรมาให้บ้างนะคะ ไปค่ะ อันดับแรกค่ะ ไฟของเขาเนี่ยไฟหน้าเป็นแบบ โปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ และ มาในสีของเขาเรียกว่าเป็นสีดำเข้มสวยมากๆเลย เขาเรียกว่าเป็นหน้าหล่อเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ตรงนี้เนี่ยเป็นสีเทานะคะ เทาเมทัลลิกนะคะ ตัดกับสีดำ จะเห็นว่าการดีไซน์หรือว่าสีของตัวรถของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะโทนเดียวกัน หล่อเข้มแน่นอนค่ะ ตัดมาเรื่อยๆเลยนะคะ ล้อแม็กของเขานั้นสวยมากๆเลยค่ะ ตัดกับสีตัวรถ รับกับดีไซน์ของตัวรถนั้นได้สวยจริงๆค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ เป็นรถปี 2021 นะคะทุกคน มาดูยางค่ะทุกคนคะ ขอบ 15 ปี 2021 มาให้ทั้ง 4 เส้น ถึงบอกว่าสภาพใหม่กว่านี้ไม่มีแล้ว อย่างกับป้ายแดงนะคะ ถัดมาเรื่อยๆเลยนะ ในส่วนของกระจกมองข้าง หรือแม้กระทั่งว่าในส่วนของมือจับเนี่ยนะคะทุกคน ตกแต่งด้วยสีโครเมียมนะ สีเขาเล่นลูกสีลูกไล่ลูกโทนกันค่อนข้างสวยมากๆเลยคันนี้นี่ เขาเรียกว่ามีนี่มาให้ด้วยนะคะ แผ่นรองจับตรงนี้มันทำให้สีของตัวรถนั้นไม่ขูดไม่ขีดไม่เป็นรอย ขนหมาขนแมวนะคะทุกคนมาและอย่างที่บอกนะน้องเบนบอกว่าคันนี้เนี่ยเป็น Smart Cab ดูด้านในสิคะใหม่มากสวยมากถุงพลาสติกยังไม่ได้แกะเลย นี่ความใหม่ความสดความสวยต้องคันนี้เลย ได้มากๆเลย นี่ค่ะทุกคน ทุกอย่างใหม่มากกลิ่นนี้อยากให้ได้ดมกลิ่นเลยเพราะว่ามันเป็นกลิ่นใหม่ กลิ่นที่ออกรถมาใหม่ ดูพรมทุกอย่างพร้อมใช้งานนะคันนี้คุณซื้อไปคุณไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะคะ และในส่วนนี้เลยนะคะ เขาเรียกว่าเป็นดีไซน์เล็กๆน้อยๆที่เขาให้มานะคะ นี่นะคะ ตกแต่งมาสวยงามค่ะกับ TOYOTA REVO คันนี้นอกจากดีไซน์จะสวยแล้วไม่ต้องพูดถึงนะคะ TOYOTA REVO นั้น ในส่วนของเกียร์หรือว่าช่วงล่างเขาได้มาตรฐานสากลอย่างที่น้องเบนเกริ่นไปนะคะ อายุการใช้งานนั้นคุ้มค่า คุ้มราคาแน่นอนค่ะ นี่ รถใหม่มาก ใหม่กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว สีดำสวยๆนะคะ ตัว PRERUNNER มาดูในส่วนของด้านท้ายกัน ด้านท้ายของเขาดูไฟของเขาสิคะออกแบบมาสวยนะ มองเห็นถนัดชัดเจน ตอนกลางค่ำกลางคืนคนจะบอกว่าน้องเบนสีดำน่ะมันเป็นสีที่แบบตอนกลางคืนคนไม่ค่อยมองเห็นดูไฟสิคะไฟทำออกมาให้ใหม่สวยงาม และนี่ค่ะ ในส่วนของด้านท้ายเนี่ย ในส่วนของมือจับนี่เป็นโครเมียมนะ แล้วก็ไฟเบรกตัวที่ 3 จะอยู่ตรงนี้นะคะ มองเห็นได้ถนัดแน่นอน มาดูด้านใน อุ้ย ไม่มีรอยเลย มาดูใกล้ๆ น้องเบนว่าจะปิดละ นี่ค่ะ บ่งบอกว่าตัวรถมันเดิมขนาดไหนคะทุกคน รถปี 2021 ที่ผ่านการใช้งานมา 2 ปี ใหม่มาก มาเรื่อยๆค่ะ มาเรื่อยๆ อยากให้เห็น และดูคุณผู้ชมดูค่ะ ซุ้มล้อทุกอย่างนี่มันใหม่ มันสะอาดมากๆเลย จะใหม่กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ถ้าไม่ใหม่น้องเบนไม่เอามารีวิวให้ดู บันไดนู่นนั่นนี่ ไฮไลท์เด็ดค่ะ ในส่วนของเลขไมล์ คนจะบอกว่าน้องเบนรถมันผ่านการใช้งานมา 2 ปีจะบอกว่าใหม่ได้ยังไง มาค่ะ มาดูในส่วนของเลขไมล์ค่ะ นี่ เปิดให้ได้ยินเสียงเครื่องยนต์กันแบบชัดๆเลยนะคะ เรือนจอของเขานั้นก็ถูกออกแบบและทำมาได้สวยงาม ดูเลขไมล์สิคะ 12,711 กิโลค่ะ คุณผู้ชมกับรถปี 2022 และนี่นะคะ การตกแต่งในส่วนของแผงคอนโซลนั้นสวยจริงๆ ตัดสีโครเมียมนะคะ ตรงนี้เป็นสีดำเงาเป็น no black มีหน้าจอมาให้ ออปชันนั้นไม่ได้ใช้ยุ่งยากเลย รองรับภาษาไทยเนี่ยค่ะ ใช้ง่ายค่ะ ใช้สะดวก นี่ หน้าจอนั้นดูใหญ่ดูกว้างมากๆเลย ในส่วนของแอร์หรือว่าพัดลมยังเป็นแบบ manual นะคะ ปรับได้ตามระดับที่คุณต้องการ เกียร์ออโต้ขับง่าย จะเป็นผู้หญิงขับก็ได้ ผู้ชายขับก็ดี ไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าผู้หญิงขับแล้วเป็นกระบะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือเปล่า ออโต้ขับง่ายค่ะ พวงมาลัยนี่เป็นแบบ multifunction เรียบร้อยครบทั้ง 2 ด้านนะคะ ไฮไลท์เด็ดอีกหนึ่งอันคือ เดี๋ยวน้องเบนพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องค่ะ ผ่อนห้องเครื่องกัน ชึบ อ่ะ นี่ เปิดห้องเครื่องมานั้นบอกโอ้ยใหม่มาก ในคลิปนี้น้องเบนจะพูดคำว่าใหม่หลายครั้งมาก เพราะว่ารถมันใหม่ มันสวย มันสด มันซิงจริงๆค่ะทุกคน ซูมได้นะคะ รถไม่เคยผ่านการทำสีเลย นี่เป็นสีเดิมของตัวรถ แผ่นทงแผ่นเทจอยู่ตรงนี้นะคะ ซูมไปให้คุณผู้ชมได้ดูอย่างใกล้ๆอย่างชัดเจนนะคะ รถสวยเดิมน็อตตัวเดียวก็ไม่ขยับค่ะ เดี๋ยวขอเอาฝากระโปรงลงนะ นี่ คันนี้นะคะมีดีอะไร อันดับแรกเลย ใหม่เหมือนรถป้ายแดงเลยนะคะ แต่เป็นรถปี 2021 เมื่อกี้ซูมให้เห็นกันใกล้ๆ ว่าวิ่งมาแค่ 12,700 กว่ากิโลจะใหม่ขนาดไหนนะคะ ประหยัดจากป้ายแดงไป 111,000 บาทเลยนะ กับสภาพที่ใหม่ขนาดนี้นะคะ สวยกว่านี้การันตีไม่มีอีกแล้วนะคะ คันนี้กับ TOYOTA REVO Double Cab 2.4 ตัว ENTRY นะคะ คันนี้นะคะทุกคนมีดีหลายอย่างเลยนะคะ เท่าที่ present มานะคะ ใครสนใจอย่าลืมนะคะ ทักหาน้องเบนที่เบอร์ 094-109-1164 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ ถ้าถามถึงเรื่องเครื่องยนต์นะคะ อยู่ที่ 2,390 34 150 แรงม้า ไม่ต้องพูดถึงเรื่องสมรรถนะในการขับขี่นะคะ แล้วก็เน้นความประหยัดน้ำมันด้วย เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ใครชอบใครสนใจนะคะ ทักหาน้องเบนค่ะที่เบอร์ 094-109-1164 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ ค่าตัวอยู่ที่ 629,000 บาท กับรถปี 2021 ที่ใหม่เหมือนสภาพป้ายแดง ออกไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม ต้องจบที่คันนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้องเบนต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ฟังการจะจบคลิปเนาะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้น้องเบนด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ